งาช้างยังสองต้น ตัวนี้เอาขมิ้นไปปลูกใส่นำ ย้ายไปปลูกอยู่พุ้นหมดแล้วล่ะนี่ ตัวนี้ได้สี่มื้อนี้ มันออกมาต้นหนึ่งนี่ ที่เอาไปปลูกใส่ท่อ ยามนั้นละจั่งสิปลูกให้พุ้นแล้วเกี่ยวข้าวมันจึงมีดินใส่ท่อ ย้ายปลูกใส่ท่อพุ้นนี่ ยามใส่ท่อนี่ ยามท่อมันสิออกอีกสี่ห้าต้นพุ้นแล้วนี่ ต้นนี้อันหนึ่งนี่ มันสิมีลูกแล้วนี่ เห็นบ่ ออกแล้วนี่ นี่ นี่ ตัวนี้งาช้าง เอามาปลูกนี่ ตัวนี้งาช้าง น้ำว้ายักษ์ งาช้าง น้ำว้ายักษ์ งาช้าง น้ำว้ายักษ์ งาช้าง สับกัน นี่น้ำว้ายักษ์ ดินนี่ ดินมันหมักหมมปุ๋ยหลายเด้นี่ มันเป็นใบไผ่มันเปื่อยนี่ หญ้าก็หลายโพด หญ้าขึ้นไวขนาดเด้ เป็นจั่งซี้ ฝนตกมามันเริ่มดืบแล้วนี่ ถี่ตึบเลย ฝนตกมาใส่ปุ๋ยมาหั้นเองเด้ ประมาณได้ 10 กว่ามื้อนะ นี่ก็น้ำว้ายักษ์นี่ นั่นอีก นั่นเด้ แม่นบ่นี่ บ่แม่นกล้วยเอามาแต่พุ้นบ่นี่ ลืมแล้ว เออ น้ำว้ายักษ์อยู่หั่น ตัวนี้กล้วยเอามาแต่โนนขี้เหล็กนี่ นี่ นี่ นี่สิเอาอีกจุดนี่บัดนี้ นี่เห็นบ่ ขี้ดินมันสีดำนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น เอาห้าต้นก่อนมื้ออื่นนี่ แล้วก็เบิ่งก่อนว่าสิเอาอีกบ่ เบิ่งก่อน มันถี่แฮงโพดว่านี่ ตัวนี้ต้นเตี้ยนี่ นี่ ตัวนี้อันหนึ่งนี่ น้ำว้าเตี้ยนี่ จำได้อยู่นี่ ตัวนี้สิเป็นอันนี้แล้วนี่ อิหยังนั่น ผักตะบองนี่ นี่ มึงก้านแดงๆ นี่ แม่น ผักตะบองแท้ละ ถี่แฮงโพดเด้มึงนี่ เบิ่งก่อน ยามปีหน้าสิเอาตัวนี้ออกก็สิได้ จักสิใส่บ่ใส่ มันถี่แฮงนี่ โพนนี่ ใบมันฮอดกันหมดแล้วนี่ ขนาดส่ำนี้เด้นี่ นี่ นี่ก็มันผุละปีหน้านี่ ผุงัดออก งัดออกแล้วก็ขุดมาปกอันนี้ เอามดแดงมาปล่อยได้ 3 มื้อแล้ว ใบดิ ตัวนี้เดี๋ยวมื้ออื่นสิเก็บนี่ ได้อยู่ ได้หลายหน่วยอยู่ดอกนี่ พอได้ อันนี้ นี่ นี่ มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเก็บไว้ พูดว่า ถ้ามันดกจังซี่ก็คือในนี่เด้ คือในคลิปพุ้นเด้ นี่ นี่ เบิ่งก่อนเด้อ มันสิดกจังส่ำใดนี่ มันยังบ่ทันแข็งแรงเท่าใด นี่ ตัวนี้ว่าแต่มันตายได้คืนนี่ พอว่าแต่มันตายว่าหั่น บ่แม่นเด้นี่ นี่ เห็นบ่ ออกยอดอีกแล้วนี่ นี่ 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 ยิงไปหมดเลยเลย นี่ นี่ พุ้น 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 มาคักเลยยังว่า เดี๋ยวยอดนี่ใส่ยิงไปทางพุ้นบ่ ทางตะวันออกพุ้น นี่ ต้องดึงไปหาตะวันออกให้หมดบัดนี้ยอด ทางนี้มันปกคลุมหมดแล้วนี่ ปีหน้าก็เต็มยังว่า นี่ พุ้นเห็นบ่ นี่เห็นบ่ มันแดงนี่ เริ่มหากินแล้วนี่ เดี๋ยวสามาปล่อยอีก เริ่มมีแล้วไดนี่ นั่นน่ะ มันไต่อยู่ นั่น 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 เดี๋ยวสามาปล่อยอีก มื้อนี้บ่มีเลย อันนี้ นี่ นี่เด้ เอามาปล่อยนี่ นี่ เฮ็ด นี่ เฮ็ดทางเลยเว้ย นี่ นี่เฮ็ดทางเลย นี่ ทางมันนี่ นี่ นี่ก็คุณ พึมๆ อยู่นี่ คุณ ยอดออกหลายแล้ว ฝนตกมานี่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดความสะอาดเลยนะ พัดถามั่งมาเกี่ยวก่อน มื้อใดสิมานี่สิเกี่ยวซอยกันนะ นี่ พัดตะบองนี่ นี่ก็ถมหมดแล้วนี่ พอแล้วปีนี้ นี่ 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 พอแล้ว ปล่อยเลยบัดนี้ เฮ็ดความสะอาดแล้ว ยังตรงนี้ตินี่ เบิ่งก่อนนี่ มื้อใดเอามั่งสิมาเกี่ยวหญ้าก็สิเกี่ยวซอย แล้วก็สิเฮ็ดความสะอาดตัวนี้ แล้วก็อันนี้ล่ะบัดนี้ ใส่ปุ๋ยรอบสองอีก เอาละ ส่ำนี้ละ ฮอด 5 นาทีแล้วนี่